กันจอมพลังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง มีกิจกรรมต่างๆที่เร้าใจไปกับในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการนำรถดูดซ่วมไปที่ชายแดน เตรียมจะพ่นขี้ใส่เขมร ทหารไม่อนุญาตครับ จากนั้นสิ่งที่ทหารอนุญาตก็คือการเปิดเสียงผี เสียงหลอน และการฉายภาพยนตร์สารคดีที่ชายแดน เพื่อฟื้นฟูความจำให้แก่กัมพูชา จะได้รู้ว่าบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วนั้นเป็นพื้นที่ของประเทศไทยที่พวกเธออพยพมาอาศัยในยามที่พวกเธอนั้นเข่นฆ่ากันเองภายในประเทศ เรียกว่าเป็นเสียงหลอนสำนึกให้รู้สึก ได้รู้ว่ามึงบุกรุกที่ของประเทศไทยเข้ามา ดังนั้นจงออกไป เหตุการณ์ดังกล่าวนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์โดยอังคณานีละภัยจิต และสุนัยผาสุข และนักสิทธิมนุษยชนอีกหลายคน ผู้คนต่างถกเถียงกันว่าเสียงหลอนที่ชายแดนมันผิดอะไร เจตนาที่ดี วิธีการทางจิตวิทยา วิธีการที่ฝ่ายความมั่นคงก็อนุญาตให้ปฏิบัตินั้น มันผิดตรงไหน คะแนนนิยมของกันจอมพลังพุ่งสูงขึ้นทันทีในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น จนกระทั่งมีการตั้งคำถาม ถึงความสัมพันธ์ระหว่างกันจอมพลังกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เปิดประเด็นโดยไอซ์รักชนก และอีกสองสามคนในพรรคประชาชน ในทำนองที่จะทำให้สังคมได้คิดไปเองว่า ธรรมนัสกับกันจอมพลังอาจจะเกี่ยวพันกับเงินที่ไม่สะอาดของแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่ หลังจากนั้นมาชื่อของกันจอมพลังก็ไม่เคยหลุดออกจากพื้นที่ข่าวเลยนะครับ วันนี้มีการจะตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ เพราะไปพบว่ามีข้อบังคับหนึ่งที่เขียนไว้ในการจัดตั้งมูลนิธิกันจอมพลังว่า ถ้ามูลนิธิต้องเลิกล้มไปโดยมติของคณะกรรมการหรือโดยเหตุใดก็ตาม ทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลืออยู่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า เท่านั้นแหละครับ แผ่นดินลุกเป็นไฟในโซเชียลมีเดีย ทีมป้องกันกันจอมพลังก็ออกมาไล่จิกกัดด่าทอฝ่ายที่ต้องการให้มีการตรวจสอบ แม้กระทั่งพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ยังไม่อนุญาตให้กันจอมพลังใช้รายการโหนกระแสเป็นที่ชี้แจง บอกว่าเอางี้เองไปชี้แจงกับพี่สรยุทธสุทัศนจินดาก็แล้วกัน ดังนั้นเราจะมาสรุปเรื่องราวเหล่านี้กันว่าลำดับของเรื่องมันเป็นมาอย่างไรนะครับ ก่อนที่กันจอมพลัง จะออกมาเปิดทางให้มีการตรวจสอบ สังคมก็ถกเถียงกันมีฝ่ายปกป้องกันจอมพลัง และมีฝ่ายที่ต้องการจะตรวจสอบกันจอมพลัง กันจอมพลังชี้แจงว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นประธานหรือกรรมการมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ผมเป็นแค่ผู้ก่อตั้งและเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ มันผิดกฎหมายตรงไหน คนทำงานก็แบ่งหน้าที่กันทำ วันนี้ผมลงพื้นที่ต้องทำเอกสารด้วยเหรอ มีคนตั้งเรื่องขึ้นมาเพื่อจะดิสเครดิตผม ถ้าผมเกิดเสียชีวิตไป ต่อไปคนที่จะมารับช่วงต่อเป็นกรรมการมูลนิธิ ก็ต้องไม่โปร่งใสเลยเหรอ การบริหารแบบนี้ไม่ใช่มีแค่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ แต่มูลนิธิใหญ่ๆระดับประเทศอีกหลายมูลนิธิเนี่ยก็ใช้ระบบเดียวกันนี้นะครับ กันจอมพลังบอกว่าผมแปลกใจที่หลายมูลนิธิก็เป็นแบบเดียวกันแต่ทำไมมาเกิดปัญหาที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ประเด็นนี้ตอบง่ายมากเลยพี่กัน เพราะมันไปพัวพันกับนักการเมือง และนักการเมืองนั้นก็เป็นนักการเมืองที่สังคมยังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์นัก คนไว้ใจมีคนไม่ไว้ใจก็มีคนมองว่าเขาขาวสะอาดแล้วมีคนที่มองว่าเขายังเทาอยู่มี และเมื่อพี่กันไปพัวพันกับเขาและมีเรื่องของการรับการรับงานจากกระทรวงที่เขาเป็นผู้บริหาร พี่กันก็ต้อง เจอกับการถูกตรวจสอบเป็นเรื่องปกติครับ เฟซบุ๊ก ของนรเศรษฐ์นาหนองตูมได้เผยข้อบังคับของมูลนิธิกันจอมพลังอย่างที่ได้อ่านไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ต้องล้มเลิกทรัพย์สินทั้งหมดให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า วันเดียวกันนั้นกันจอมพลังเปิดเผยว่าเปลี่ยนละ ให้ทรัพย์สินทั้งหมดย้ายไปตกเป็นของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ แต่ปัจจุบันมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ยังไม่เลิก และไม่มีเงินออกไปที่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเลย ส่วนในข้อสามสิบเก้าที่เดิมบอกว่าถ้าเลิกมูลนิธิกันจอมพลังให้ทรัพย์สินทั้งหมด ย้ายไปเป็นของมูลนิธิธรรมนัสได้เปลี่ยนแล้วเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ นะปัจจุบันมูลนิธิกันจอมพลังทำงานอยู่และปัจจุบันไม่มีเงินออกไปที่มูลนิธิธรรมนัสเวลาจะคัดคนครับ นี่คือคำอธิบายหนึ่งของกันจอมพลัง หลายคนจึงสงสัยที่มาที่ไประหว่างมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้กับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างกันจอมพลังกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น ร้อยเอกธรรมนัสเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เคยทำงานช่วยเหลือประชาชนด้วยกันมา ตนทำมูลนิธิในช่วงที่ไม่มีตำแหน่งทางการเมือง แล้วก็ได้มาเจอกับกันจอมพลังตอนลงพื้นที่ เคมีเราตรงกัน ซึ่งยังรู้จักกันก่อนที่กันจอมพลังจะแต่งงานด้วย จึงมีความสนิทสนมกัน คบกันก็เพราะเห็นว่าเขาทำเพื่อสังคม อะไรที่เรามีเครือข่ายสนับสนุนได้ ก็สนับสนุนเต็มที่ แต่ไม่ใช่เป็นปัจจัยเรื่องเงินทอง ขณะที่กันจอมพลังก็เคยพูดผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอว่า ร้อยเอกธรรมนัสไม่เคยเอาเงินมาให้ผม ถ้าถามการช่วยประสานการช่วยประสานเวลาชาวบ้านลำบาก หรือขอความช่วยเหลือ ตนก็ต้องตะลอนไปหาทุกคน ไม่ว่าจะกระทรวงไหน ตนโทรเป็นสิบสิบคน ถ้าคนไหนช่วยได้ก่อนก็ยินดี เพราะเป็นประโยชน์กับชาวบ้าน และย้ำว่าไม่เคยเอาทุนของร้อยเอกธรรมนัสมาทำ confirm ได้ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รักชนกศรีนอก น้องน้ำแข็งแห่งบางบอน ได้แชร์ข้อบังคับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ในช่วงที่กระแสข่าวกำลังแรงๆ และเขียนข้อความระบุว่า งานแต่ง นัดดังได้เพราะกัน ส่วนกันก็อาศัยอำนาจบารมีนัดเกื้อกูล ออกงานหน้าเฟซบุ๊กนัดมีกันหน้าเฟซบุ๊กกันมีนัด ออกสื่อรักใคร่ ออกงานกระทรวงเกษตร ขึ้นเวทีบอกมีวันนี้เพราะพี่นัท พี่ทำให้ผม ผมก็อยากทำให้พี่ ให้ทุกคนปรบมือแฮปปี้ การงานเคยทำมาหากินกับกองสลาก ที่ธรรมนัสได้ชื่อว่าเป็นห้าเสือ และรับงานกระทรวงเกษตรประปราย ให้สัมภาษณ์ กันกับนัทไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องแต่รักกันเหมือนพี่น้อง ถ้ามีใครทำอะไรกันก็เหมือนทำนัทด้วย เพราะจัดตั้งมูลนิธิ ถ้ามูลนิธิต้องล้มเลิกไปทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิมอบให้มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า พอไปออกสรยุทธ์บอกไม่สนิทไม่ได้มีอะไรพิเศษ ถ้าสนิทก็คงสนิทเหมือนนักการเมืองคนอื่นๆ ข้อสังเกต การกระทำไม่สัมพันธ์กับคำพูด สนิทก็บอกสนิท ทำไมต้องโกหกออกอากาศ ทำไมต้องหลีกเลี่ยงความจริง